สบายดีพี่น้อง ติดฝนพี่น้องเอ้ยกับหลานสาว ติดฝนติดฝนก็ ว่าส่วนกันไปหายายเปพี่น้องยันคตีกันตอนแรกก็เลยไปหาสิไปหาเขาว่ะ ไปเบิ่ง อี พี หา อี พี หก ฝนพลาดทางพี่น้องฮักกะโพขึ้นจากห้วยโมงเนาะ มาผัดพอดีอ่ามากะแวเขาโฮงซีครับพี่น้อง ในภาคบ้านนาโมงมาเลยพี่น้องบ่ไกลเนาะอันนี้บ้านน้อยภาคห้วยพี่น้อง ทางนั้นก็เฮือนเบาดาวพี่น้อง ทางนั้นนะ นี่เข้าไปนี่แหละเฮือนเบาดาวทางเข้าไปนี่แหละ ติดฝนพี่น้องเอ้ย แห้งแบบสุดๆเลยเท่าที่เคยเจอมาพี่น้อง ในเดือนสิบสองเนาะ แห้งแบบบ่มึนหูมึนตาพี่น้องเอ้ย แห้งขากแห้งแน่แห้งแส่ห้างหมูโอ้ย ลูกสาวอยู่เที่ยงผู้เดียวเป็นอะไรแล้วลูกสาวข่อย พ่อก็ไปเป็นพ่อบ้านมากินข้าวแล้วก็ได้ ฮู้ มาขอส่วนในห้องซีเขาเจ้าพี่น้อง บ่ได้ขอแล้วเขามาอยู่เลย <laughs> คนก็จักไปไส แล่นเข้ามาเลยบ่ได้ขอซ้ำ ลูกสาวข่อยก็จักเป็นอะไร ใช่แต่ว่าลมบ่แห้งปานใดพี่น้องมาบาดปล่อยบาดแห้งลมก็ได้ถ้าลมแห้งนะบ่แห้งเที่ยงนาบ่มีบ่อนอยู่แล้ว อันนี้ลมบ่แห้งพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่พ้นพี่น้องอันนี้อันนี้โคตรมันเลยบ่แม่นพ้นธรรมดา อีพ่ออีแม่พ่อทวดตานายมันเลยพี่น้องเบิ่งแน่ โคตรโพ ตากคนมาแล้วก็สิมาตากคนไปอีกก็เลยบ่ไหวก็เลยพากันแหว่อยู่นี้เนาะพี่น้อง ยันบ่สบายเด้ ตอนมาน่ะก็เปียกปานหมาตกน้ำตัวนี้เลยจ้ะ <laughs> อิ๊ว เปียกปอนแบบบ่มีอันทิติเลยนะตอนมาน่ะกะแล้วสิไปอีกรอบสองว่ายามค่ำพี่น้องเอ้ยส่วนกันไปเบิ่งยันเขา ยังบ่เลิกบ่แล้วยันเขายังเถียงกันอยู่หั่นนะเออ ยันเขายังมีเถียงมีต่อกันอีกหั่นนะ เลยสิไปเบิ่ง ไปเยี่ยมไปยามเบิ่ง มันบ่เศร้าค่ะเฮาเมื่อบ่ได้ดอกเฮ้ย เฮาบ่มีถุงยางใส่มือถือเฮา คันแบบมันหยุดจึกไปเลยนะค่ะยุ ปา เฮ้ย อีกสี่นาทีหาโมง เฮาออกมาน่ะสามโมงกว่า มันบ่ได้ครึ่งชั่วโมงเฮามานี่นะเฮ้ย ชั่วโมงหนึ่ง ฮะฮัลโหลผู้บ่าว
เอาเขาลอยหน้า
<laughs> บ่เฮ้ยต้องบ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวบ่ต้องจะไปเกี่ยวนะเฮ้ย ฮะ
เดี๋ยวมันจะได้มันกระเสเลย
จักให้
ให้เดียว
ให้ใหญ่ เตละว่าเซ็ตแล้วน้ำสิแกงเดือนสิบสอง
แกงกะแกงจังได้ของมันล่มน้ำท่วมมันเลยง่มเกี่ยวเอา
โอ
ก็เลยเกี่ยว
้ มันล่ม พ้นอีบาดกระดอกกระเดี่ยแท้
เอา
ได้ยินเสียงเยอะ
อย่างนี้
<laughs> คิดว่าเขาลบพ้นบ่ กระโพดอ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนั้นก็แม่นบ่เขาต้นน่ะ
เออหน้า ที่เออสามไฮมันจะเกี่ยวเกี่ยวไฮเดียวนะจ้างคนซะไปเกี่ยวนี่เลย
แล้วเบิ่ละบอกแล้วเท่านี้
ยังเหลือถุงหน้าปูอีกห้ากระสุน
อ้าวหน้าลายหม่องกันแล้ว บ่แล้วจักเถื่อ โหด งัวไปไสไปละงัว
ก็
โอ้ โอ
นี่ก็สิ้หาจกลงไปป้ายชนะไว้
สิตก
สิลง
สิตกกะเออ
ดับหน้าใหม่
ได้ว่าคันดำก็ได้กินได้เต็งว่า มันฝนอันนี้รอนี่นะ ฝนแต่ว่าแต่เป็นอันนี้รอ พายุลูกนี่แห้งขนาดเลย
มาแล้วครับ
<laughs> ท่านพ่อเอาขึ้นออกงอกได้ ออกงอกผ้าให้หน้าได้
รถไงให้นะ
มันไม่ได้ข่าวเป็นเศร้าสามสิบสอบผมว่า
ได้ครับ
นานป้า หายเดียวสามสิบสอบ
เป็นแหละ
โหด หายบักใหญ่หายเดียวสามสิบสอบไปน้อง
ของกระ
ก่อนเข่าแส่น้ำนี่ฮะ
รถโของกระดังจ้างว่าน
บ่ทง
เกี่ยวเบิด ทางของเขาน้ำท่วมของเขาเนาะ
พายุมันอยู่ในตอเพื่อนพายุ
ของเขาที่น่ะ
เต็มเพนา
คือเขาลงสตอรี่เด้
น้ำเนี่ยสิเต็มหวยนะเบิ่งนี่นะ ลองดูนะพี่น้องน้ำมันได้หลุดหลุดหลุดลงมาแต่เทิงพูนได้ลงหวย จะน่าย บ้านนี่ไปแห่งเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ขนาดมึงเนี่ยกว่า โอ้หน้าพี่น้อง เบิ่งหน้าผมว่า ปานเดือนเก้าเดือนสิบกับบ่ปานพี่น้องเอ้ย มันละกวงเดือนเก้าเดือนสิบ เหาะเถียงนาท่านผู้ชมอาโก้ย มื้ออื่นยังไปใหม่พี่น้องหายายแปรกะโอ้น้ำรอบสองนะฝนตกนี่พี่น้องรอบนี้แห้งกว่าวัง วังเว้นเนาะโอ้กลับมาลูกสาวเปิดไพ่ หุงข้าวถาแม่พี่น้องเอ้ยลูกสาวก็อยู่เพื่อน มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนตาแรงพี่น้องโอ้ หุงข้าวไว้ถาแม่ ลาเอ้ย ไป มานั่งไพ่ให้แม่เด้อเดี๋ยวแม่มาทอดไข่ สิลงจุงวัวเข้าคอกกันเกิบกระปะว่าอยู่ผู้คู่หนึ่งพี่น้อง โห ย่างปลาตีน ย่างปลาตีนนั่นลงเอางัวปลาว่าอยู่ผู้คู่หนึ่ง ก็สิปลาอีกแล้วนี่ โอ้กูสิลงดีจะบ่วะ เอาเอาเอาข่าวแล้วตอนพ้นตกแห้งๆพ่อเพิ่นมากินข้าวแล้วก็ไปจูงงัวออกตะลักอีกพี่น้องเอ้ย เออ จูงออกตะลักลงให้หน้าอีกนี่รอบสองแล้วนี่ โอ้ยปลาตีนนะบาดนี่พี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆเบิ่งนานพักพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อ มันสิปลูกยังได้ เอ้ยเพิ่นขุดได้สี่นานบักใหญ่นะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ <laughs> โอ้ตายแหละ สิปลูกอยู่ปลูกกินกับ ค่าน้ำฟ้าน้ำฝน <coughs> โอ้ เต็มไห้เต็มคันคักป้านยังพี่น้องเอ้ยตกไก่ก็ได้นี่นะนี่ไห้นี่นะ ผักขะแยงก็เกิดใหม่บาดนี้พี่น้อง เบิ่งนานผักข่อย คักบ่ โอ้งัวก็ได้ พ่อก็สิหาโมงหาโมงกว่าแหละพี่น้องเบิ่งหาได้หาโมงกว่ายังบ่มา เมื่อยเด้ ก็ปล่อยอีกมื้อที่สองแล้ว เมื่อวานแล้วเมียปล่อย ไปหาเอาจกมาขุดนานยามเช้า ไปมื้อนี้ก็พ่อมาแล้วอยู่ซั่นกระดอกกระเดี่ยแท้เบิ่งโทรนำก็ว่าแล้วกะ หึ เสียงรถออกมาแล้วพุ พี่น้องเอ้ย หึผ้าแม่เหลื่อม เบิ่งความมืดจะให้เบิ่ง ผู้ใดพี่น้อง เบิ่งถึงผ้านำกัน ผู้พอที่แท็กออกมาเลย ความมืดมันเบิ่งนำกันพี่น้อง เสียงรถเปิดๆออกมาเลย <coughs> ถ้าเป็นหวัดแล้วก็บ่จักขี้มูก น้ำลายเด้อพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆได้กันฝนตกล่ะ มันแพ้อากาศได้ภูมิแพ้กันยังวะ พิษคือหยังเนี่ยควันคือกัน สู้หนาวอยู่บ่ หึ สู้หนาวอยู่บ่ หรือยังไง อืมย่านแหละ สิตายแล้วผู้พบึกพิกวิก เห็นกูเป็นผีบ่ มื้อนี้กินข้าวกับข้าวสวยทอดไข่พี่น้องเอ้ย ว้าเขียดลายดีพี่น้อง โตนจุดเจียจุดเจีย เห็นบ่ลูก ฮะ เขียดลาย ไม่แรงให้พ่อเพิ่นลงเงี่ยงก็โอ้เห็นหุ่งบ่เด้ บ่ได้กินกบกินเขียดพี่น้องเอ้ยผัวเฒ่ามาเลย ข้อยบ่เห็นหุ่งว่าซั่น แล้วคือว่าผัวทำงานเสื่อมหั้นเด้ลงลงเหล็กนี่ ไปทำอยู่เกือบเป็นปีเนาะ เสื่อม อยู่ในโรงเหล็กโรงเสื่อม เสื่อมเหล็กเสื่อมนั่นละแพ้แสงตา เลยบ่ได้กินกบกินเขียดปีนี้ <coughs> พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ป้าน้ำพี่น้องเต็มเดิน อยู่ดีมีแห้งทุกคู่ทุกคนเด้อ ดำนาอีกก็ได้พี่น้องเอ้ยน้ำ โอ้ น้ำไหลทางตาตาด อิหยังก็สั่นบัด เนาะ ดูพี่น้องน้ำไหลทางตาตาด อืมเอาดังดูดน้ำปันหมูละสั่น